สวัสดีค่ะ อ่ะ episode นี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่กับสตูดิโอใหม่
สตูดิโอใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเริ่มมีงบ
ของเรา
เรายังไม่มีงบอยู่ แต่ว่าเราใช้ห้องให้เป็นประโยชน์
ใช่
เออทีนี้เราไม่ให้เสียเวลาเราเข้าคำถามเลย ซึ่งคำถามคราวนี้มาจาก
ได้ คุณหวานเจี๊ยบนั่นเอง
พี่หวานเจี๊ยบ
พี่หวานเจี๊ยบ คุณเน็ตไอดอลคุณภาพจากมิเลนสตาร์
อ่าฮะ
และผู้จัดการตัวยงของคุณชมพู่อารยานั่นเองอ่ะเรามาดูคำถามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่เนี่ยลูกสาวนะคะก็มีใจความสำคัญอยากจะถามคุณแม่จริงๆค่ะเพราะว่าเนื่องจากลูกลูกสาวเนี่ยก็คือแบบเฉาะชอริ้วเฮียงหมดแล้วถูกไหมคะลูกสาวอยากรู้จังเลยค่ะคุณแม่ในขณะที่คุณแม่แต่งหญิงแต่แม่ยังมีงูอยู่เนี่ยลูกสาวอยากรู้ความรู้สึกของคุณแม่ตอนที่คุณแม่โดนกินงูอะเป็นยังไงอ่ะมันมันพอจะเล่าได้ไหมคะว่ามันความรู้สึกแบบยังไงอะไรยังไงหรือแบบตอนที่แบบมันโดน เข้าไปคุณแม่มีความเสียวซ่านยังไงอยากคุณแม่ทำหน้าให้ดูด้วยปะคะแล้วก็เล่า feeling นิดนึงว่าการโดนกินงูเป็นยังไงเพราะว่าน้องสาวไม่เคยโดนนะแต่ก็อยากรู้ว่าคุณแม่โดนแล้วเป็นยังไง
หวานเจี๊ยบตอบปะลูก
ซุงเลยแหละ
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
มากมากมากกว่าตอต้องเป็นซุงแล้วล่ะเนี่ย
เออ
ไม่เดี๋ยวก่อน แปลว่าหวานเจี๊ยบเฉาะตั้งแต่เก้าขวบ
อืม
อาจจะเกิดมาแล้วก็เจาะเลย
อืม
คลอดมาปุ๊บเอาไว้
เหมือนสายสะดือแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเราจะไม่แกล้งพี่หวานเจี๊ยบกัน
อ๋อ
เราจะไม่แกล้งพี่หวานเจี๊ยบกันนะคะ
โอเค โอเค
คือคำถามเราโอ้โหทวนคำถามเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือเราเคยเดี๋ยวก่อนนะ เราเคย
fashion เหรอ
เราเคยบอกทุกคนว่าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่อาร์ต
อือหือ
อือหือ
และ fashion ให้ถามมา
อือหือ
ใช่แล้ว
เป็นไงล่ะคะเปิดจั่วหัวไว้ใหญ่มากก็เลยโดนเลย
อยากรู้
โดนเลยคุณหวานเจี๊ยบถามมาว่าไม่ทวนคำถามได้ไหมอาย คือด้วยความ
ไม่ต้องคำตอบด้วย
คือเขาก็รู้กันทั้งโลกปะว่าว่าอารยายังไม่ได้เฉาะอะ
เออ
อารยาก็คืออารยาไม่ได้เป็นผู้หญิงนะคะ เอางี้ for fans นะคะ abroad I'm not a transgender นะคะ I am still the same as you guys นะคะ plasma ค่ะ จอแบนนะคะ everything never change everything the same since I was born นะคะ คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ได้ทำอะไร เพราะฉะนั้นก็คำถามคุณหวานเจี๊ยบคือน่ากลัวมากคุณหวานเจี๊ยบอยากรู้ว่าการโดนกินงูรู้สึกอย่างไรอาถามพี่ก๊อฟก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ถามเชิญคนห้องข้างๆมาตอบไหมครับ
<laughs> ฮะ
เชิญคนห้องข้างๆมาตอบ
น้ำแข็งรู้สึกเป็นเป็นเป็นแบบเป็นส่วนน้อยของเรื่องนี้มากๆ
ดี <laughs> ฉันไม่เชื่อหยุดน้ำแข็งเร็วๆ
น้ำแข็งรู้สึก innocent
โดนกินงูรู้สึกยังไง
ไม่เคย
<laughs>
ได้ข่าวว่าเขาถามเจ
เออใช่
เจกำลังโยนอยู่ตอนนี้
ใช่
เอาไม่เราอยู่ในรายการเดียวกัน
พี่หวานเจี๊ยบถามพี่อาร์ต
เราอยู่ในรายการเดียวกันเราก็ต้องช่วยกันตอบคือเอางี้หวานเจี๊ยบเจไม่รู้ว่าหนูตอหรือเปล่านะหนูจะมาบอกว่าหนูหนูเฉาะแล้วแล้วหนูก็ไม่รู้ความรู้สึกมันเป็นยังไงเจ๊ก็คิดว่าตอนก่อนหนูจะเฉาะหนูก็ต้องมีป้ากับผัวคนที่หนึ่งผัวคนที่สองของหนูที่มีการตบจูบตบจูบนั้นน่ะ เออเอาเป็นว่าสำหรับเจแล้วกันนะเจตอบว่ามันมันก็ดีอ่ะอ่ะถ้าเรามองเรื่องเพศเป็นเรื่องเรื่องเพศศึกษาละกันเราพูดกันเป็นเรื่องเพศศึกษาละกันวันนี้อารยาจะมาพูดเรื่องเพศศึกษาก็คืออารยามองว่าธรรมดามากที่ธรรมชาติสร้างร่างกายสร้าง anatomy นี้มาเพื่อให้มีไคลแม็กซ์แล้วพอเรามีอะไรกับคนที่เรารักหรือเรามีอะไรกับคนที่เราอยากมีด้วยเขาก็สมยอมเราก็สมยอมต่างฝ่ายต่างประนีประนอมกันบนเรื่องเพศศึกษาผลลัพธ์ออกมาก็ fulfill ก็คือเต็มอิ่มเอาเป็นว่าเขาฟินเจ๊ก็ฟินก็จบป่ะ
happy ทั้งคู่
เออไม่ได้เป็นแบบการกระทำแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือสมัยก่อนตอนเราเป็นเด็กเราก็คิดแบบเด็กๆว่าเอ้ยเราต้องเราเป็นผู้หญิงนะคือในจิตไงจิตไม่ใช่กายนะจิตอย่างเดียวตอนนี้เป็นกายทิพย์คือคิดว่าตัวเองเป็นคิดว่าตัวเองเป็นชะนีใช้กายทิพย์ก็เลยจะคิดว่าเฮ้ยจิตเราเป็นผู้หญิงเราต้อง take care เขาเราต้องโขกเขาจนแตกจนฟินเวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ไม่ ผู้หญิงยุค millennial ไม่ค่ะโดยเฉพาะ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างนี้นะคะดิฉันขอยืนยันค่ะถ้าเธอฟินฉันฟินจบค่ะเท่าเทียมกันค่ะเราใช้คำว่า equality diversity ขอบคุณค่ะ
จบเร็วมาก
เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องกายวิภาคมันเป็นเรื่องธรรมชาติเอาเป็นว่าถ้าเราไม่ได้เอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะหลายๆศาสนาสอนให้เรามีเพศสัมพันธ์แบบ basic คือท่า basic จะไม่มีการใช้ปาก
อืม
อ่าศาสนาเขาไม่ได้สอนอย่างคริสต์นี่ไม่ได้เลยนะคาทอลิกแบบคริสเตียนแบบเคร่งๆนี่คือไม่ได้เลยนะเขาไม่พูดเรื่องนี้กันเขาจะมีท่าที่เขาเรียกว่า missionary ก็คือท่า basic มาตรฐานสากลแบบประกบกันแบบธรรมดา
รู้
อืม
ไม่พูดแต่ท
คือทำแต่ว่าทำแบบเรียบๆง่ายๆ basic ไม่ได้สอนให้หวือหวาหรือผาดโผนอย่างศาสนาพุทธนี่คือเขาห้ามแค่ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านแต่พอเรามีมีลูกมีเมียของมีมีสามีมีมีภรรยาของเราเราทำท่าอะไรศาสนาพุทธก็ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ระบุเข้าใจป่าว่าจะต้องแบบว่าหนูๆห้ามผาดโผนนะลูกอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ระบุแบบนั้นในศาสนาเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นสำหรับพี่อาร์ตคือถ้าเราจะพูดแบบหลีกเลี่ยงการไม่พูดถึงศาสนาพูดเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเดียวเนี่ยถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ด้วยปากก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าของคู่ขาเราหรือของคนที่เราคบค้าสมาคมด้วยสะอาดพอ
เออ
อ่า
เออเนื้อไหมแล้วเขาไม่ได้สัมสอนเราไม่ได้สัมสอนตรวจเลือดแล้วผ่านหมดทุกประเด็น ก็ fine เอางี้พี่อาร์ตมีเพื่อนหลายคนที่ไม่เคยใช้งูตัวเองเลย
อือหือ
อือหือ
แล้วก็กินยาคุมมาตั้งแต่นมนานอีพี่ก๊อฟหน้านวลมาก
อือหือ
นี่ฉันแค่ทาปากแล้วฉันก็ไม่มีอะไรเลยแต่อีพี่ก๊อฟหันมาหันมาแล้วหน้าตบมากหน้านวลมากอ่ะ
ผิดกฎรายการมาก
เออ
กดอะไร
รายการเราตอบคำถามหน้าสดนี่ฉัน
เออ
รักไก่ทาปากแต่หล่อนหล่อนเล่น
ก็ก็เจ๊เจ๊มี
cushion เลยเหรอ
เจ๊มีคนตอบคำถามหน้าสดไงแต่นี่นั่งมาตัวประกอบ
กูกูเนี่ยกูอุตส่าห์
ตัวประกอบไม่ต้องสดก็ได้
กูอุตส่าห์ทาปากขึ้นมานิดนึงน้ำแข็งหนูก็นวล
คิวมึงตั้งขนาดนั้นมึงต้องพูด
น้ำแข็งไม่มีอะไรเลย
วันนี้ทุกคนปลอมวันนี้
ซูมเข้าไปซูมเข้าไป
เทปหน้าจะกลับมาหน้าสดใหม่ฉันจะไม่ทาปากแล้วฉันรู้สึกผิดมากเพราะฉันเริ่มพวกแกก็ตามกันแบบเดี๋ยวก่อนพวกแกก่อนแล้วฉันค่อยตามวนกลับมาที่คำถาม
ปรากฏเทปหน้าหน้าเต็มกันทุกคน
วนกลับมาที่คำตอบเมื่อกี้ว่าพี่มีเพื่อนเจ๊มีเพื่อนคุณแม่มีเพื่อนที่เขากินยาคุมเนิ่นนานแล้วก็ไม่ใช้ อาวุธของเขาเลย ทีเนี้ยพอจิตกับกายมันลงตัวกัน ด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ของแต่ละคนเขามีความสุขในแบบที่เขาเป็น
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นก็เลยคาดเดาว่าหวานเจี๊ยบก็คงมีความสุขที่แค่ผู้ชายฟิน แล้วหวานเจี๊ยบก็คือฟินทางใจอ่าไม่ได้ฟินทางกาย คือเหมือนเราทำให้เขาฟินแล้วเราก็ฟินด้วยจิต ก็เป็นกายทิพย์กับจิตที่สมบูรณ์ของคุณหวานเจี๊ยบไป แต่สำหรับเจ้เจ้ถือว่าเจ้ไม่ใช่กายทิพย์เจ้กายจริง จิตจริง เพราะฉะนั้นเจ้ก็ต้องฟินจริงอะไรจริง
กิน double
อืม ฟินซ้ำฟินซ้อนฟินซ่อนเงื่อนโอ๊ะ
ต้อง win-win ทั้งคู่ไม่งั้นเจ๊ไม่ยอมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ถึงน้ำแข็งจะไม่ยอม
<laughs>
แล้วหนูอ่ะเดี๋ยวเข้าหนูบ้าง
ไม่ ไม่เคยเลย
เร็วๆตอบแม่หน่อยหนู
กระแสมันตีกลับ
ไม่ได้หรอ เปลี่ยนชื่อรายการตอบแม่หน่อยหนู
ไม่ได้
เอาเร็วตอบแม่หน่อยว่ายังไงเร็ว
ไม่เคยเลย
เมา
จริงๆอ่ะสาบานไม่
อย่า
เดี๋ยว
ตาย
อย่า
เดี๋ยวมีฟ้าผ่าตรงเนี้ย
อย่า
ซุ่มซุ่มซุ่ม
จะตายฟรี
อ่างั้นหันมาหาพี่ก๊อฟ
ได้ ตายฟรี
พี่ก๊อฟยังไงรู้สึกยังไง ในคำถามเดียวกันตอบแม่หน่อยอ่ะ
ก็เหมือนเจ้อะมันก็แบบเออเหมือนเจ้ ง่ายว่ะ
เชียร์มากไม่มีใครช่วยกันเลย เอาเป็นว่าหวังว่าวิชาการวิพากษ์กับเพศศึกษาวันนี้ คงจะทำให้คุณหวานเจี๊ยบหายข้อสงสัยคลายข้อแคลงใจแล้วนะคะว่าคุณแม่มีความสุข คุณแม่ฟิน ขอบคุณค่ะ เอาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไวมาก เหมือนเทปนี้มาเพื่อพี่หวานเจี๊ยบ
ตอบหนูหน่อยแม่
Finding life along the way.